พระคุณพระเจ้า นั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉัน
พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2407
ตามทาง ฉันพ้น มาแล้ว แต่เพราะพระคุณ ฉันจึง คลาดแคล้ว พระองค์นำฉัน กลับบ้าน พระคุณ ซ่อนให้ ใจฉัน ยำเกรง เร่งให้ ความกลัว ต้องหนี พระคุ
หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ
ณอันเลิ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ศ
ภาคเอกชน
ประเสริ
ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นถวายความเคารพณ
ฐยิ่ง ใหญ่
ศาลาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ไม่ ม
พระบรมีราชินีนาถ
มุ่งมา
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
น ได้
ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นวางพาน
ใช้
ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นหันหน้าออกสู่ผู้ร่วมพิธีและรับมอบกระดาษเงิน ต่อด้วยผู้ร่วมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล
พระเจ้า
ผู้ว่าราชการจังหวัด
ประทานแต่สิ่ง ที่ดี พระธรรมให้มี ความหวัง พ ระองค์คุ้มครอง ป้องกัน ทุกที เมื่อมี สิ่งชั่ว บีทา เมื่อเรา ได้ไป อยู่ เมืองสวรรค์ ชาตินานนับหลายพันปี ยังมี เวลา ร้องเพลงสรรเสริญเท่ากัน กับเมื่อเริ่มต้น พระคุณ พระเจ้า นั้นแสน ชื่นใจ
เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นขึ้นบนเวทีเพื่อประกอบพิธีวางพานพุ่มทองพุ่มเงิน เปิดกรวยกระทงดอกไม้ตามลำดับต่อไปครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เครือฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพสก นิกรภักดี พระเมตตา มใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสราญ